I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief.
กูเลยดิ
Know what I want.
พี่กายเอ้ารถใครเนาะ
ดำอะพี่ดำอะ
โอ้โห
สีนี้
ดำไหนอะคุณครู
ดำเมโซ
ดำเอโซ ใครวะน่ะ
<laughs> มาร์ตี้กระเป๋าอะไร
ใครวะเนี่ย
มาร์ตี้
ใครชื่อมาร์ตี้มันชื่อจอน
เนี่ย อ้าวจอนเหรอ
ใช่ครับใช่
เรียกอยู่ตั้งนานเอาไอกระเป๋าอะไร
กระเป๋าผมเหรออ่า
ชื่ออะไรเราอะ เราชื่ออะไร
อ่า
สวัสดีครับ
165 ครับ 165
ใครอะ
หนู
165
เจแปนสุดสวยลูกสาวของป๊าป๊า
ก็เรียกมาร์ตี้ตั้งหลายรอบก็ยังเงียบแต่ก็ว่าทำไมไม่ตอบ
ออสออส
รู้ก่อนรู้หรือเปล่าเมื่อก่อนพ่อเราเป็นตุ๊ดอะ
ออส
รู้ครับว่าป๊าป๊าเป็นน่ะเขาก็เลยเรียกป๊าป๊าว่า
ไปซื้อไปขายของกันนะ
แล้วเป็นไรเรียกแล้วทำไมเราต้องบูลลี่อ่ะเราคือเรานั่นเหรอเราแบบบูลลี่เหรอ
เจ๊กัน
ใช่ทำไมแล้วมึงมีเฮียอะไรกูป่ะ
เออ
เออมีอะไรป่ะ
เชี่ยเหมือนไส้วะศาสตร์
แป๊บหนึ่งวัดความดันให้หมอหมอตาม
โคตรจังไรเลย
จำไว้ลูกเราอะ เอ้ยพ่อเองอะ
แหม
เป็นผู้ชายได้เพราะลุงนี่แหละ
แหมแล้วก็บอกว่าไม่ชอบใส่หูแมวอ่ะ
<laughs> ไม่ต้องพูดมึงอะ
ทำมาเป็นเขินอายนะเสียลูกออส
เสียลูก
ไอเด็ก
เย้ยกูนับใหม่เลยสัตว์เอ้ย
ไอแปรขอร้องแหละเงียบๆแต่มึงอะ
เสียลูกออส
เงียบไม่ได
เฮ้ยจอยมึงเห็นยัง
้ เกิดมาเพื่อ
อะไรอ่ะ
มึงเห็นในดีซียัง
พูด
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออมึง พยายามเข้าให้มันทัน หนักอยู่นะ
ได้ได้ได้
กูลากูเดือนนี้กูน่าจะต้องจ่ายค่าปรับ90,000อ่ะ
ฮะ
อย่างใครกินขนมเนี่ย
เพราะกูสิ้นเดือนกูลา
รอกี่วัน
โอ้ลายับเลยวันที่8 9 15 21 29 30 31กูใช้เต็มโควต้ากูใช้เกินโควต้าด้วย
เราใช้หนี้หมดอย่างนี้ว่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
เชี่ยเจ๋งว่ะ
พี่ดำ
ครับ
ช่วงนี้เป็น แต่ไม่มีเงินกินขนมเลยครับ
<laughs>
จะเป๋า436
ขอพ่อมึงนู่น
ป๊าป๊าก็ไม่มี
ลองไม่มีมีเป็นล้าน
ป๊า1 ล้านบาทป๊าต้องเอาไปซื้อรถให้แปน
แล้วเราทำไมไม่ทำงานหาตังค์เองอะ
ของกูรถของกูรถของกู
นี่ไงแปนหาเงินอยู่นี่
มีผัวยังมีผัวยัง
ยังไม่มีเลยคะป๊าป๊าไม่ให้มีใคร
<laughs> ไม่มีแล้วมึงเลือก
<laughs>
เอาให้ชัวร์เอ้ยเอาขยะให้ลูกมันได้ลูกได้นะ436
436ค่ะพี่
เอาเด็กให้ลูกมึงได้ไหม
ไม่ได้
เสกเด็กเข้าท้องอย่างเงี้ย
ไม่เอา น่าจัว
<laughs> เอาน่าเจือ
น่าจัวเดี๋ยวกูเรียกลูกกูแป๊บนึงไอสัตว์เดี๋ยว
น่าเจือ
ลูกพี่ดำเอชโชชื่ออะไรอ่ะ
น้ำนายไงหนูไม่เคยหนูก็เคยเจอนี่ไม่ใช่เหรอน้ำนาย
คนไหนอ่ะป๊า
เดี๋ยวรอ
ไม่รู้จัก
ผมสีม่วง
โอ้ตอนนี้หนูเห็นผมม่วงหลายคนเลย
ลูก อยู่กับใครลูก
ดำเอสโช
อยู่กับใครนะ
ใครวะ
ฮะ
ไอ้แบนไม่ต้องพูด
อ๋อหนูรู้จัก
พี่อะไรพี่อะไร
โดนไม่โดนหรอก
พี่ชื่ออะไร
ติดต่อเกาะแลนเขียวอะแบน
ไม่รู้ มาตกกระดาเปล่า ดามีปัญหาอยู่รีบมาเลย
เรียก เรียกกันด่าด่าน่ารักจังเลย
ใช่มีปัญหากับเด็กคนหนึ่งรีบมา
ไม่มันเรียกป้าแหละแต่ว่ามันออกเสียงไม่ชัดมันเลยเรียกด้า
มีปัญหากับเด็กคนนึง
เออมึงนั่นแหละ
ใครวะเนี่ยพี่บอยใช่ไหม พี่บอยก็เด็กเพราะว่าพี่บอยเป็นลูกลุงฉลามน้ำตื้นอ่ะ
อะไรนะ
พี่บอยก็เป็นเด็กเหมือนกันนี่
<laughs>
แป๊บนึงวัดความดันอยู่
วัดความดัน ง้อ3 โลร้อยอ่ะนะ
เออ
มาแล้วเร็วด้วยเร็วชิบหายเลย
ต้องเรียน
โอ้โห
ไอ้ ทำไมมันผมสีเนี่ยไอ้ทำไม
ตอน
ปลอมตัว
ปลอมหายให้เหมือนตัวเอง
ฮะทำไมมาเร็วจังเลยอ่ะ
เอ้าหนูกดทางบัญชีมา
เธอชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อน้ำนาย
อายุเท่าไหร่
เราชื่อน้ำนายเนี่ยซื่อๆน้ำนายหรือเนี่ยแล้วน้ำนา
เดี๋ยวเราถามเธอว่าอายุเท่าไหร่อ่ะอายุเท่าไหร่
ยเราเคยอายุ 10 อายุ15เลยอายุเท่าไหร่เหรอ
แล้ว เราอายุ18แล้วเราเป็นพี่เธอ3 ปี
หืมโอเค
เราเป็น แล้วเธอไปทำอะไรมา
โตปานี่
ตกปลาที่ไหนอ่ะ
ตรงนี้แหละโตดู
ไม่เราเพิ่งเห็นเธอมาตั้งแต่กี้เองนะ
เรามาตั้งนานแล้วแต่เธอไม่สนใจเราหรือเปล่า
เราไม่ได้ไม่สนใจเราไม่เห็นเธอ
เธอไม่ใส่ใจเลยถ้าเธอใส่ใจเธอจะเห็นเราแล้วแต่เธอไม่ใส่ใจเราเลย
เราไม่ใช่ไม่ใส่ใจ ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ได้ไม่ใส่ใจ
เราเห็นเธอตั้งแต่เธอตอนแรกแล้ว
เราไม่เห็นจริงๆอ่ะ ใช่เห รอเธอเห็นเราอยู่ที่ไหน
Help me
เธออยู่ตรงนี้เธอต้องเก็บโทรศัพท์ให้พี่ดู
แล้วเธออยู่ตรงไหนแล้วเธออยู่ตรงไหน
เรามาตัวนี้แล้ว
อยู่ตรงนี้เราเห็นเราไม่เห็นเธออยู่ตรง
เขาดีเราแล้ว
ไม่ไหวกูไม่ไหวแล้ว
เขาหนีเราไปแล้ว
อ้าวเราขอโทษได้ไหมอะ
เขาไม่เล่นกับเราแล้วนะ
เธอเป็นลูกพี่ดำเหรอ
ใช่
จะขอเบอร์หน่อยสิ
ขอเบอร์
ไม่ไหวกูปวดหู
แล้วเบอร์อะไร
เราเบอร์
อยาก อยากเป็นเพื่อนน้ำนายหรืออยากเป็นแม่น้ำนายพูดมา
โอ้
อยากเป็นเพื่อนกันเราจะเป็นเพื่อนกัน เธอโอเค
เป็นแม่เป็นแม่ได้ไหม
อะไรวะเนี่ย
แม่ได้ไหม
เธอเป็นรุ่นน้องเรา3 ปีใช่ไหมแต่ว่าไม่เอาไม่ต้องเรียกเราพี่นะเดี๋ยวเราแก่เหมือนป้าเรียก
ใช่
กูถามเนี่ยเป็นแม่ได้ไหม
เราว่า แฟนเจแปน
โอเคเจไป โอเค
เป็นแม่ได้ไหม
เออ
ได้ไงป๊าป๊าไงเป็นแม่ได้
เป็นแม่เลย
เราอะเอาเราแหละเรา
ไม่ได้ป๊าป๊าไม่ให้มีแควนอ่ะ
งั้นต้องมี
แล้วตกลงเบอร์นายเบอร์ใด
60601
43696
0
60436
60601
43696
เฮ้ยเบอร์เหมือนกันเลยนี่ไอ้นี่ก็6969นะแปน69เลย
6 9 6 9 4
เออเบอร์ไม่โคตรจังไรเลยเหี้ย
43696
69โอ้ปวดหัว
43696
ดูสิเอาเท้ามาแล้ว
เอ๊ะ แล้วลุงจะตะโกนใส่หูแฟนทำไมเนี่ย ว้า
เป็นได้แค่ลุงดาดา
<laughs> ไม่ใช่
กูปวดหัว
ไม่บรรลุนิติภาวะและหนูจะไม่พร้อมมีใคร
กูเห็นมีแฟนนะ
ไม่มีแฟน
มีเด็ก
โอ้ย
ไม่มีแฟนอ่ะ
ใครน้ำนายข้างหลังเนี่ย
เขาพี่นุกเลย
ใครนะ
แฟนน้ำนายใช่ไหม
ไอ้เหี้ยแสบหูวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดินหนีตอนนั้นหมายเออ
โอ้ ย
ไม่ไหว โอ้ยหูจะแตก วันอะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับ
อะไรคะพี่ชาย
ดุกดิกดักแดก
เด้อดะ
เนาะ คนอะไรมีต้อง4,000กว่าจะเรียกจบ
ดูดีเด้อดะเด้อดะ
เลยจีโดแดโดดาหรอน้ำนาย
ใช่ จีเป็นจีปูนจี
อ๋อมีกูเจอไอ้ยิงฉุบอ่ะอ๋อ
ใช่เหรอ
ใช้เมมชื่อเราไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราโทรไปเผื่อ
เออเจอยัง
ไม่เจอเลยผมไม่เจอ
วันไหนเราไปจบ
เจอยิง
เลยอ่ะ
ปูนกันดีกว่า
ฉุบกับไอ้ลูคัส เจเนซิสอ่ะ
เหรอ
เออมาอยู่นี่
ไม่เจอเลยผมไม่เจอเลยเพิ่งรู้นี่เหรอว่ามันอยู่นี่ เจอที่ไหนอะอยู่แลนด์ไหนอะ
อะไรพี่บอยเข้ามาแทรกกลางทำไมเนี่ย
เมื่อวานมันนั่งรถตู้มาเอ้ยมันนั่งกับพวกกูอ่ะที่ไปโรงพยาบาลเนี่ย
ขอบคุณครับ
ข้อไหน
กระเป๋าเลยอ่ะ
ตอนที่เราเมืองแตกใช่ไหมแล้วไอ้นั่ง
พี่จะบัน
ไม่ไอ้รถแต่จำได้
240 โล
จะบันกระเป๋าอะไร
แต่ว่าอยู่บนรถเหรอ
แปลงกระเป๋า 436
อยู่ที่เราจอดแวะรับไงไอสัตว์
ขอบคุณครับ
ผมเมอผมไม่รู้เรื่องเลย
เอาเบอร์พี่ไหมเจแปน
งามงามงาม
ยัดเยียดความเป็นเมียให้แก่เจ้า
ป๊าป๊าไม่ช่วยเป็นเลยอ่ะช่วยก่อนได้ไหมอ่ะป๊า
ช่วยอะไรลูกช่วยอะไร
ป๊าบอกพี่ดำว่าไปโทรศัพท์ได้ไหม
โทรศัพท์ตกน้ำหรือเปล่า
โทรศัพท์ตกนะเมื่อกี้เมมเบอร์นายเฉกก็ตกไปเลยอ่ะ
ที่มีสองเครื่องนะ
เหมือนพ่อมึงเลยเหมือนพ่อมึงเลย
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ตอนแรกเหมือนพ่อมึงเลย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ใครโทรมาวะ
<laughs> โถเหี้ยอะไรแต่
วันนี้ใครอ่ะ
คนไหนอ่ะ
เนี่ย
นี่ชื่
เสียงอะไรวะ
คนไหนชื่อพี่จอน
อจอนลูกเพื่อน
จอน
พี่จอน
บ๊าย
ซี
สวัสดี
จอน
จอน
ครับ
จอนนี่จอน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จอนนี่โยป้าป้า
นี่เยป้าปา อีติงชูกา
เจปาโจป้าป้า
โนปาปา
เพลงอะไรของมึงวะ
กันวะเนี่ย
อะไร
พี่ดำ พี่ดำพี่เติมยัง
เฮ้ย
ยัง
เติมดิวันนี้อ่ะ
มึงจะฝากใครอ่ะ
โอ้กูค้างอีกแล้วทีนี้
ก็ ฝาก
AirDrop เปล่า
มาไมกี้ก็ได้พี่รัฐฝากไมกี้นี่
ใช่ครับ
ใครก็ได้
แล้วมันจัดไปหรือยังอ่ะ
อะไรนะ
มันจัดไปหรือยังไอ้บอย
พี่ รัฐเขาจ่ายจัดแล้ว
เนี่ยไอ้บอยยืนอยู่เนี่ย
เออไอ้บอยซื้อเป็นไหมเนี่ย
อะไรเหรอ ซื้ออะไร
กาชา
กัญชากัญชา
กัญชาซื้อที่ใคร
ฮะ
มีคนขายเหรอ
เติม
ซื้อที่หมอมีหมอขายอยู่หมอ
เติม
กัญชานะ
ดาวบอกให้เติม
ยา
ไม่ใช่เติมแบบนี้หรอ
<laughs>
เติมเลย
ไอ เจแปน
ใคร
เจแปนครับ
ป้าครับ
เอาไปเอาของเก็บกันตัวหนูเต็มอ่ะลูก
ป้าดูได้ไงอ่ะ
มันเวทแม็กเมื่อกี้
โอ้ โอ้ stream snipe หรือเปล่าเนี่ย
ป้า กูส่งไปเมื่อกี้มันเวทแม็กเดี๋ยวกูทุบเลย
<laughs>
บอกอะไรเรา
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.